สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ มาต่อกันคลิป 2 อย่างพี่น้อง EP 2 เนาะ
แม่น
ว่าสิโชคสิหมานบ่ ตุ่มเฮาเนาะ
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ
แม่น ไปเลาะ
สิไปยามตุ่มต่อบัด
ไปยามตุ่มต่อตรงพี่น้อง
ไปนะ เปิดไฟเนี่ย บ่เห็นหุง
เอา มายามตุ่มอีกรอบสอง หลังแรก เป็นจั่งใด กะปูยองแล้วบ่ พ่อใหญ่คอนเอ้ย ถืกบ่
บ่
บ่ถืกบ่
ถืกกุ้ง เอา ให้วันนี้ละก่อน
บ่เอาบ่
บ่ มันบ่หลาย
นี่จ้ะ ใส่
นี่บ่
โอ้ ถืกเอียนตรงใหญ่นั่นคุณ
เอียน เอียน เอียน
ตายบ่
หมาน หมาน
ฮะ
โอ้ย ยัง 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 ยัง
เอาขึ้นมาที่ล่ะ เอาใส่กระตานี่
เอา เอา ตามมา
เอา โอ้ย ตรงใหญ่พี่น้องพุ่น พุ่น
เอา ตา ตา
เอา เอา
เอา ไปเลยเด้อ
ดึงออกนั่นดึง
ตัวใหญ่เติบอยู่เอียน ถืกเบ็ด ถืกบ่ บ่ถืกบ่พ่อใหญ่คอน
บ่ บ่ถืกกุ้ง กุ้งอยู่บ่ทันหลาย
บ่ทันหลายบ่ จังมายามบ่ ยามเบ็ดก่อนจ้ะพี่น้อง ตุ่มก็บ่นี่เขาปานใดเนาะ รอบสองเนาะ
แม่น
อุ้ย ถืกเอียนตัวใดนั่น
ใช่ล่ะ
นั่น
อุ้ย
ถืกเอียน ถืกเอียน ถืกเอียน
หมานปลาไหลเว้ยคุณ
หมานปลาไหล หมานปลาไหลพี่น้อง
โอ้ย
สองแล้ว สองแล้ว
สองแล้ว
เอา ยามบาด มันถืกเอียนจ้ะพี่น้อง ก็เลยยาม หลายหลังแล้ว อันเพิ่นบ่ทันยามนะ มันกำลังเข้าเนาะ กุ้งเนาะ
กุ้งกำลังเข้า
อันตัวนี้มันเอียนเข้าก็เลยยาม
คือเฮ็ดโอนโตน
เฮ็ดโอนโตนให้บาดพี่น้อง โอ้ ตัวงามอยู่ เอียนฮองนี่หลายเด้อ เอียนฮอง พุ่นน่ะ ตัวแบบงามเลย
ตุ่มกระนังเอียนกะสิเพ
หัวเอียนว่าแม่นสิหลายโล หลายขีดอยู่บ่ <laughs> มันสิหลายขีดอยู่บ่
เด้อพี่น้องเด้อ ปลาไหลอัน ตุ่มหมด ตุ่มอ่อนๆ มันนี่
โอ้ย ตัวบักใหญ่นึงนะ
พูน
พูน ช่วงกุ้งก็มีบาดนี้
พูน
มันสิบ่อันออกบ่
ระวังเด้อ ระวัง เนี่ยมัน
พี่น้อง
พี่ เอากุ้งลงก่อน
เอาลงก่อน จับเอียนใส่ผาแยงไว้ก่อนพี่น้อง มันสิคุลุยตกน้ำ พยายามอีกอยู่ ยังสี่หาหลัง ยามมึงอันหลังใดมันได้มีเอียนเขาก็ยามนะจ๊ะ อุ้ย ตัวใหญ่เติบตัวพี่น้องพุ่นนะ สามตัวเด้อ จับไป เอา หลังนี่ถืกปลาบ่ พ่อใหญ่ขอน ใช่ล่ะ ถืกเอียนบ่
ปลา ปลา
ถืกปลาคอกั้ง เอาใส่กระตา
บักใหญ่เลย
โอ้ย บักใหญ่เลยตัวนี้ เอา ใส่ไว้กุ้งกะจังยามเนาะ มันบ่ทันปานใดจ้ะพี่น้อง
มันบ่ทันโดนคัก
มันได้เข้าคักปานใด
เออ เบิ่งหลังนี่เบิ่ง
จังเห็นแบบๆ อยู่ติ อันนี้ปลาคอกั้งนั่น
คอกั้ง คอกั้ง
ก็ยังเห็นแบบๆ อยู่ซั่นเนาะ ไอ้ปลาฮุบก็ได้ดอก เอา จับตัวมันใส่เลย
จับตัวเนาะ เนาะ
เออ จับตัวมันใส่เลย เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ยามกุ้งเอาไว้ก็มันบ่ทันได้เข้าปานใด
อยู่ กุ้ง อยู่ อยู่
จับเอาแต่ปลา จังมายามอีกรอบหนึ่ง
โอ้
ขามันหมาน พูด โอ้ย ตัวบักงามหนึ่ง
เอาใส่ไว้ก่อน
หลังนี้ก็ยังเห็นปลาอยู่ ใช่ล่ะ
ใช่ล่ะ
นี่ดิ โอ้ นี่ โอ้ย ปลาคอกั้ง
เป็นพวกคอกั้งอยู่
แม่น เอาจับมา ดึกๆ พุ่นล่ะจังมาสิมายามอีกเนาะ
มีแต่บักเอฟเอฟเลย
พุ่นน่ะ เอากะหมานอยู่ดอก เอียนเฮาก็ได้เนาะ
แม่น เอา
เอาจังมาลุ้นอีกบ่ ต้องมาเบิ่งอีกเนาะ
จังมาเบิ่งอีก
ตี 5 แล้วจ้ะพี่น้อง พากันไปเยอะ กู้ตุ่มก่อนบาดนี้ กู้ตุ่มมาผึ่งไว้ก่อน ยามแต่เช้า บ่ได้เมือแต่เช้านี่ ปลายังสิบ่เน่า แบบเย็นเลย
นี่ลงน้ำอยู่ครับ
มายามใดก็บอกว่าสิบ่หนาว หนาวตลอดเลย ปีนี้ สิสิ้นเดือน ใกล้สิสิ้นเดือนยังหนาวอยู่ หนาวหมดเดือนเลยเหมือนเดือนนี้เนาะ เฮ้ย แบบหนาว แบบหนาวพี่น้องเอ้ย พออยู่ก่อน เอ้า มีกุ้งอยู่ดอก
กุ้ง กุ้ง
รอบเช้านี่กุ้งในบ้านนี่ เขา ถืกน้ำเย็นจะจ่อยบ่
โอ้ กุ้งตัวนี้
ถืกอยู่ตัวละ ถืกอยู่ ถืกอยู่ ฉันลง หัวหมากหอยก็มี เอาหัวหมากหอยใส่น้ำนะพี่น้อง คือเกลือเอียนเขา
โอ้
อุ้ย กุ้งมันนี่ โอ้ มื้อนี้หนาวแฮงเนาะ หนาวกว่าซุเทื่อเลยนี่ ลงน้ำมันเย็นแฮงไหม เอา เดี๋ยวเติมกันเรื่อยๆ กุ้ง
โอ้
เนาะ กุ้งคือก้อนละ เดี๋ยวในปลากินโลด บ่เน่าดอกน้ำนะ เพราะว่าปลามันเป็นอาหารของปลาอยู่แล้ว พอได้กินอยู่ดอกกุ้งเนาะ ตอนเช้านี่เนาะ
ก้อยดอก
ส่วนมากสิบ่ค่อย ปลาซิวสิบ่เข้าเด้อพี่น้อง รอบสองนี่ เข้าแต่รอบแรก นี่อย่าง
โอ้ บ่ได้ดอก เอ้า กุ้งคือเก่า
กุ้งพอได้อยู่ด้วยนะ
เบิดแล้วบ่
ตามันเย็นผมก็
บ่ถือเลยบ่ ว่ามันขาดบ่นะ
ไม่น่าตัว
กุ้งอิหยัง ข้อกะ
ก็กะ
โอ้บ่ปานใดเนาะเที่ยวสองเนาะ เนาะพอได้เติมกันเรื่อยๆ มันกินแล้วเขาก็ได้ไปหลายอยู่ดอกเนาะ พอได้ปรุงมาก่อยคน มีบ่ล่ะกุ้ง
กุ้งคือเก่า
มีซ้ำเก่าเนาะซ้ำเฮาจะกระปูตัวหนึ่งตายพอโหล
กระปู
เอามาเลยเอามาเลย มันตื่นบ่บ่เขา
กุ้งหลายเติบอยู่ตัว
บ่ ปูตัวหนึ่งโอ๊ยนึกว่ามันตายบ่ตาย
บ่ตายเด้อ <laughs> บ่แม่นแนวเพิ่นสิตายไว้
ตามเบ็ดไปพร้อม ทางใดถือก็ ถือบ่
โอ้ย
ฮะ นี่นะ
ปลาไหล
เอียนบ่ถือเอียนอยู่เลยพี่น้อง หันเอียนอีกแล้ว
ปลาไหลปลาไหล
มันตายแล้วบ่ มันได้ตาย
ยัง
ฮะ เดือดอยู่บ่
เขา ก็ขาดเอาตรง
กระปูที่กัด
กุ้งกับโต
กุ้งก็ได้ค่อยปนอยู่ดอกเนาะ
ได้อยู่ดอก
ค่อยปนอยู่ดอกพี่น้องรอบสองก็ได้
นี่ ถอยหลังก็ไล่ได้ อัน เบ็ดปลอมหลังน่ะ
ถือปลาบ่ถืออิหยัง
ถือปลากะ
จังไปตาก ตั้งหนึ่ง มันเตือนตั้งแต่เฮายกเบิ่งเนาะ
เนาะ
แต่ยกเบิ่งพุ่น น่ะ เพอีกละ ตุ่ม ตุ่มหักอีกแล้ว
ตุ่มมันตัวนี้
ตุ่มมันเอียนตัวนี้ มันเอียนเขาบ่เขาอีกเนาะ
เบิดบ่
มันเบิดบ่ บ่เบิดนะ ปลาในน้ำบ่เบิดเด้ มันยังออกตุ่มเฮาอยู่ เฮาหมุนออกอยู่
ก็มีอยู่แล้วล่ะกุ้ง
พอได้อยู่
ตาเป็นแดงๆ อยู่
ปลาซิวเขาเฮาก็ได้หลายเติบอยู่ รอบแรก
เบิด ยามมือปะกะ ยามมือเบิดไป เอ้ย
มางวดนี้ก็ยังมันเย็นกว่างวดก่อนว่ะ ปลากัง ตายแล้ว
กัง ปลากัง ปลากัง
มันตายแล้วบ่ ตายอยู่ดอก
ตายแล้ว
โดน เส้นอาหารนะ แกะออกดิ
นี่ปาดอันนี้ อุ้ย จับอีกหลังหนึ่งก่อน เสร็จละ
ปูนปู โอ้นี่เลย กระปูบ่นี่
ถือปูโอ้บ่ถือปูมันอยู่ข้างนอก
บ่
โอ้ไปเลย
อ่ะทางมัน มันจะตุ่มบ่ขาด ถืออยู่กุ้งบ่ได้อยู่
ก็เป็นที่ล้างอยู่กุ้ง ถือว่า หมานอยู่เด้กุ้งเนาะ
กวนน้ำเอาไหม
ใช่ล่ะ
เนาะก็ได้ตื่นกันเล็กๆน้อยๆ
ข้อกั้ง
เดี๋ยวนี้ปลาคอกังค่อยได้เลยเนาะ ปลาดุกก็บ่เห็นเขา
เนาะ
บ่มีปลาดุก
ข้อกั้งข้อกั้งกับกุ้งคือเก่า กั้งข้อกั้งข้อกั้ง
ปลาดุกมันเบิดบ่เหรอเขาว่าปลาดุกว่า
ฮะ
บ่เบิดได้เนาะปลาแนบน้ำเนาะ
บ่เบิดดอก
มันบ่เข้าซื่อมันลึงเออ มันกุ้งกันละมีแน่ตัวนั้นน่ะ
กุ้งก็มีปลาข้อกั้งก็มี
บ่ได้อยู่ เยียนเขาก็ได้หลายตัวอยู่ดอก5-6 7ตัว
ก็ แน่นเลย
ดึงแห้ง แห้งเลยเนาะ
เฮ้ย แน่นครับ ใช้ในโขด เป็นไง
นี่ดิสวดๆอยู่ตัวนั้นพุ่นนั่นนั่นนั่นปลายังอ่ะ ฮะ สวดสวดอยู่
กั้งปลากั้งปลากั้ง กับกุ้ง กุ้งกับกั้ง
ตัวนั้นถ้ามาใส่หม้อก็ถือปลาดุกอยู่ได้เนาะแต่ว่าบ่เห็นปลาดุกเขาได้พี่น้อง
กุ้งกับกั้งกั้งกับกุ้ง มันคือเก่า
กระปูบ่
โอ้กระปู กระปูก็มี
โอ้กระปูสองพุ่น
กั้งก็มี
พุ่นน่ะอ้นต้นนี่ตัวนี้
โอ้
พุ่นน่ะพี่น้องพุ่น ใช่เจ้า
โอ้ปลากังว่าท่านตาย
มันตายกับปู ถือปลาบ่นั่น ถือปลาตัวไหนน่ะ ปลาข้อกั้ง
ลุก ลุก
โอ้ปลาดุกปลาดุกบ่ ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง
ปลาดุกปลากังนี่ล่ะ
โอ้ย
ไป
ให้เราตุ่มเฮา นี่
นี่ดิ เอา ไป ปลากุ้งตัวไหนเนี่ย โอ้ปลากั้ง
ปลาอีกบ่
ปลากั้ง ตาย
โดนเขาโดนไหนดิ
เขาโดนน่ะเนาะ ทั้งปลาคอกั้งทั้ง
โอ้ กุ้งก็อุ้ยกุ้งก็สวดอยู่เลยล่ะ
กุ้ง
หลายเติบอยู่เลยเนาะ
ตายเติบอยู่
ชันมา เออทั้งฝ่าชันเออ
มักอยู่เนาะ
น้ำเจีย
เวลา เอาลงสิกุ้งมันก็หนีบมัน
โอ้นอนตัวนี้ตัวใดพี่น้อง ลังถึงลังบอลละ ยางนี่น่ะบ่แม่นยาง
ยางบ่
ยาง่ มันขาดแห้งเลยเอายางหยุ่มไป แต่นั่นคือบ่ลง
หูมันหน่อยเนาะ
พี่ มันเป็นยางเด้อพี่น้อง มันอันนี้ หูมันตีบเข่าตีบเข่าอ่ะนะ เวลาเขาเงียบน้ำมันขาด เอาเงียบหยุ่มหันหยุ่มหน้าหยุ่มหลังมานี่ หูหมองมันออกมันก็เลยตีบเข่า มันก็เลยหน่อยลง
ใช่ล่ะ
อันนี้เออ
น้อยๆหนึ่ง
อันย้อนสิออกบ่
เออ น่ะ
ปลาคอ กระปูบาน มันตุ่มขาดแล้ว
ตุ่มขาดบ่ ถ้ามีพวกน้ำนี่หัว
เอาแน่ได้ติ
ขาดเนาะ
ขาดขาดเป็นไงเลย
ขอลอยมาเอาลงเนาะ ปูอีกคือเก่า
อ้าวถืออยู่กุ้งก็ได้ พอได้อยู่ ปูนสวดๆเลย ปูก็ถือ พอได้ก่อยดิปนอยู่
หลักๆมัน
มันกุ้ง
กุ้งเนาะ
เที่ยวนี้กุ้งยังวะ ต้องระบบกุ้ง
ลงนะ
เอ็ดอยู่จักเขียดใส่
ไก่สิเบิดแล้วยังได้สองสามหลัง กุ้ง พุ่นน่ะ พุ่น มันตัวนี้ตัวกุ้งนะ ตัวบักหอย ตัวบักหอยใส่ว่ามันปลาไหลสีเขา เอียนมักโอ้ ตัวปลาไหลอันมักเอียน ปลาไหลอันมักหอย ตากลุ่มยังแดงอยู่นะในเจ ไอ้ตื่นตัวน่ะ
ถือลายหลัง
โค้งไก่มันสองอันเลย ทิมใส่น้ำไปให้กระปูให้กุ้งกินเด้อพี่น้อง
บ่เหลือแล้วนี่
บ่เหลือเด้อนะกระปูกับอันนี้กิน
ของมักเนาะกระปูกระปู มันไปเห็นบ่
เห็นตาแดงพุ่น โอ้ยหลายเติบตัว
ขาดก็ขาดแม่นบ่
เออ ขาดแบบละใหญ่เลยขยุด
แต่ว่าเขาเอียงข้างหนึ่งนี่
เออ
มันก็ตรงตาเด้อบัด แล้วบ่ตรงตาบ่ได้
ไข่ตัวมันอัน ยังบ่ออกไปเบิด เออ บ่ได้ตื่นกันอยู่เนาะ ในหลายเติบอยู่พี่น้องกุ้งนะ กุ้งสดๆเลย ยามเดียวเฮาก็สิกลับบ้านเลย
เนี่ย
เออดีนะมันถือกุ้ง โอ้ผักน้ำกับบ่ทันปงหยอดเนาะ อันนี้หยอดผักน้ำตัวนั้น ปลาโอ้ เอาสิถือปลาไหลไงบ่เขาเลยเนาะ แต่ก็ยังสิเบ็ดอยู่แถวนี้มีบ่ล่ะบ่ มามา โอ้ยเป็นน้ำเป็นน้ำมันงาม
กุ้งตาเป็นแดงๆอยู่
เออ โอ้หันเฮามาใส่เทียบบวกเทียบกุ้งเทียบคือคักอยู่
อีหยังนั่น
ว่ายางผูกเอาบ่ เริ่มสิแจ้งแล้วบาดนี้ ใกล้สิ6 โมงละ กุ้ง 6 โมงเช้ายังมืดอยู่
เอาหลังสุดท้าย
หลังสุดท้ายแล้วบาดนี้
ท้ายสุด
20 หลัง เอ้าเที่ยวแรกเขาก็ได้มานี่ดอกอุ๊ยอิหยังไง ฮะ คือมันโตนอยู่กระปู
ปูกับกุ้ง
โอ้เที่ยวนี้กุ้ง กุ้งไอ้ตอดเลยวะ กุ้งได้หลายเติบอยู่เป็นถ้วยพุ่น ของไก่มันหลายติ สองพวงพุ่น จังหวะมันเข้า เราต้องไปทำเลใหม่เรื่อยๆเด้พี่น้อง หามาสามพอสองสามเที่ยนี่ บ่ค่อยเข้าปานใดเนาะ
แม่น
ก็บ่เข้าก็ได้อยู่มุ้ยกุ้ง เนาะ
กุ้งคักเด้นี่
มีหลังนี่ล่ะพระหลายกว่าหมู่ เนาะ
หลังนี่ติล่ะ คือ
โอ้มันขาด บ่ขาดดอก คืออยู่
โอ้ยในกระตากุ้งเนี่ย
ยาวเงี้ยใส่ใส่ ปูน กระปู เออ กุ้งประมาณอยู่เนาะ
ไป
มีหลายเติบอยู่
แต่จักโตบ่ไหล สี่โตบ่
มันตายได้นี่ น้ำมันไปจุ่มน้ำ สี่ ห้า สี่ เอาก็ยังหลายตัวอยู่ อะไรอยู่ในนี้ก็มี
นี่บ่
นี่
โอ้ย ปลาไหลก็ได้เนาะ
ปลาไหลก็ได้
นี่ตัวนี้ปลา
ตัวกลาง
โอ้โหยังหาวอยู่ โอ้ย นี่แต่ปลากังเนาะบานตัวนี้
ปลาดุกตัวเดียว ตัวงามอยู่เนาะ
งามอยู่
โลนึงอยู่นะปลากังกันนะ ไปเฮ็ดแน่
ต่างพวกผุดลายเติบโยผุด ทั้งปลาไหล เอามาเบิ่งบ้างบาน ตัวนี้กุ้งเนาะ
ตัวนี้กุ้ง
ยามใหม่ใหม่สดๆเลยพี่น้อง สาวพวกกันนะ
นี่ คุณนะ หลายเติบอยู่เนาะคุณนะ
อุ้ยสดๆเลยเต้นสวดๆเลย
ตัวนี้ตัวมารอบแรกเนาะ
แม่นตัวนี้รอบแรก
เอียนตัวนี้ตัวนี้ ตายแล้วบ่ตายแล้ว ยังดีๆเด้อพี่น้องอากาศมันเย็นแฮงตัวนี้ก็กุ้ง กุ้งยังดีๆอยู่ค่ะ เอากะสิลากลับบ้านเลยเนาะ เที่ยง6 โมงเช้าแล้วพี่น้อง6 โมงกว่าละบ่ได้
เอาบอลแบตออกจากหัวเลย แจ้งแล้วก็ได้
เอาลาพี่ลาน้องเลยจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้าพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องนุกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับไปบ้านกลับบ้าน